สวัสดีค่ะ ช่องบ้านสวนลุงมนนะคะ พบปะพูดคุยกับพี่น้องในช่วงเช้านี้นะคะ เราก็มาพาชมต้นไม้สวนหย่อมหน้าบ้านของเราจ้า แล้วว่าเอ๊ะไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้วเนาะต้นไม้ของเราเนี่ย มันค่อนข้างที่จะยาวรกรุงรังแล้วจ้ะเห็นไหมใบย่อยยับยางลงมาแล้ว เราต้องทำการตัดแต่งค่ะพี่น้องจ๋าให้อยู่ในกรอบ ก็มาจัดอุปกรณ์เลยค่ะ ไม่ขแหนบอ๋อไม่ใช่ค่ะขออภัย <laughs> กรรไกรตัดกิ่งขนาดยาวนะคะกรรไกรตัดกิ่งกัดตัดกิ่งค่ะกรรไกรตัดกิ่งขนาดยาวจ้า แล้วก็เป็นเครื่องทุ่นแรงของเรานะคะเราก็ใช้ตัดกิ่งแบบนี้งับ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 นะคะ มันจะช่วยให้เราตัดกิ่งง่ายขึ้นแล้วก็ เวลาเราตัดนะคะมันสามารถที่จะกำหนด กำหนดทิศทางการตัดได้ว่าเราต้องการที่จะให้มันตัดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะ ถ้าเราไม่มีกรรไกรตัดกิ่งเนี่ยเราจะตัดตรงต้นไม้ที่มันสูงๆยากนะคะอันนี้เราก็สามารถยื้อตัดได้เลยนะคะยื้อแล้วก็ตัดตัดตัดแบบนี้อันไหนมันยาวก็เอาออกไปอะค่ะ ลุงมนก็กำลังเดินขายของตะเด็กตะเด็กตะเด็กคนเดียวนะคะ วันนี้เราได้มาทำเพราะว่าลูกค้าไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็เลยมาตัดแต่งเพราะว่ามันก็ละมาที่หลังคาบ้านเราด้วยนะจ๊ะ ถ้าเราไม่ตัดนะคะ กิ่งไม้ใบไม้มันปกคลุมหลังคา มันจะทำให้หลังคาของเราอะค่ะ ใบมันเน่าใช่ไหมคะแล้วทีนี้หลังคาของเราจะเป็นใบเป็นสนิมแล้วก็จะผุนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับคนไหนที่มีต้นไม้อยู่ใกล้บ้านใกล้หลังคานะจ๊ะเด้อ และอีกอย่างหนึ่งนะคะการตัดของเราเนี่ยเราตัดเป็นพุ่มเป็นทรงบ้านเราก็ดูดีสวยงามค่ะมองแล้วสบายหูสบายตาเหมือนกับว่าเออได้เราได้ใส่ใจนะคะเราได้ใส่ใจเนี่ยเห็นไหมคะกิ่งตรงนี้นะคะ มันเย้ยออกมาเยอะเลยนะจ๊ะมันก็ ละลงมาข้างล่างด้วยนะคะ แล้วก็ต้องตัดแต่งกิ่งออกแบบนี้นะคะ ค่อยๆทำไปจ้ะพี่น้องจ๋าไม่ต้องรีบเร่งอะไรนะคะเพราะว่าเราก็ได้รับวิตามินดีด้วยนะคะแดดกำลังอ่อนๆเลยค่ะ ลุงมนก็เดินไปชมไก่ด้วยพอลูกค้ามาก็วิ่งตะเด็กตะเด็กตะเด็กไปขายของนะคะ แกก็เป็นคนที่แบบว่า ใช้ง่ายค่ะลุงมนจะไม่ค่อยบ่นนะคะ นี้เราก็มีหน้าที่ตรงไหนเราตัดได้ก็ตัดเดี๋ยวพุ่มข้างบนข้างบนนะคะก็จะให้เป็นหน้าที่ของลุงมนในการใช้บันไดลิงในการขึ้นไปตัด เนี่ยพอนั่นปั๊บนะแล้วแกจะรู้ภาษามากนะคะลุงมนอันนี้ก็ขอชมแกจะมาเก็บของแกนะคะเราก็ไปขายของแล้วเมื่อกี้น่ะ แกเห็นแล้วแกมาเก็บให้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มากวาดหน้าบ้านของเรานะคะให้สะอาดเรียบร้อยค่ะจะเป็นคนที่ชอบกวาดค่ะเห็นตรงไหนรกไม่ได้นะคะมัน รำคาญหูรำคาญตาจ้ะพี่น้องเอ้ย กวาดกวาดอย่างนี้นะคะ ไม้กวาดก้านยาวของเรามีเพียบเลยนะคะ เราเอามา วางไว้ที่ร้านของเราเนี่ยเห็นไหมพอกวาดแล้วมันก็สะอาดนะคะ บ้านร้านของเราไม่มีฝุ่นไม่มีดิน โอ้ยสะอาดสะอ้านนะคะ ดูดีมากเลยนะคะเนี่ย ดูสบายหูสบายตานะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปอาบน้ำก่อน ค่อยไปเปิดขายของค่ะ มาเปิดร้านกาแฟเรียบร้อย อาบน้ำแล้วก็คือเป็นทรงเก่าคือนะ เออ จะทำยังไงได้กับคนมันสวยแค่นี้นะคะ นี่แหละค่ะหน้าตาของร้านกาแฟของเราที่จัดตกแต่งแล้ว ขอบคุณนะคะ